สภาพ
พี่ไม่เคยกะว่า
เอาจอมมันมาเล่นเฉย
เอาแรกวะ
ไม่พี่ประมาณหน้าสะพานตรงเสาวะไปถึงถามนี่
ไปไหน
วิ่งไป3 ก้าวเลยกดเลย
ไป ไอ้เหี้ยเลย
ตายครับ โอ้เหี้ย จะโถพี่อะไรขนาดนั้นไม่ได้เหี้ยแม่ ไม่จะโถพี่อะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราทุบไปเล่นกลางสะพานมาทุบเร็ว มาทุบเร็ว เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยทำไมขา
เก็บทุกคนนึงเก็บทุกคนนึง
นวดได้นวดได้เอาไปเปิดเสาก่อนให้เหลือหนึ่งหลอดก่อนให้เหลือหนึ่งหลอดก่อนแล้วค่อยเล่น ดันขึ้นมาเล่นกลางสะพานดันขึ้นมาเล่นกลางสะพาน
ไปเล่น ยกกูด้วย
ใครก็ได้คุ้มกันหน่อย
เฮ้ย EX หลุด EX หลุดตัวนึง
นะโอเคสวย คิวด็อกอีจำได้นะมันจะไม่แตก
ไอ้เหี้ยดาบยกไรหนาวะเนี่ย
เลื่อยระวังเลื่อยอี
เฮ้ยกูโดนดาบยกน่าจะตายนะ
กลางสะพานยังไม่มีคนเก็บเลย
ดาบยกดูหล่นกลางสะพานเลยเอานาฬิกา
ยกสอง
ดูหล่นกลางสะพานดูหล่นกลางสะพานดูหล่นกลางสะพานถอยถอยเอาดูดเอาไปก่อนฟิวดูดไป
โหโดนดีว่ะ
ไปกลับมา
เก็บดูคนนึงเก็บดูคนนึงเก็บดูคนนึง เก็บดูเก็บดูเก็บดู
นวดนวดเลยนวดเลยนวดเลย
นวดได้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 แปะ แก้วแปะแก้วให้แตกให้หมดแปะแก้วให้แตกให้หมดไปเก็บยามาด้วยไปเก็บยามาเล่น
มันดูดกูมันดูดกูจะเอาคืนมันดูดกู
เดี๋ยววิ่งไปเอาดูดกับไก่
เอาคืน
สะพานโดนยก โดนได้ป่ะ
โอ้
พี่ผมได้ยาแล้ว
เอายามาเอายามาเอายามา
ต้องเอาเลื่อยไปหวดบอดทีนึงอ่ะใครก็
ยืนบ่อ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 ป้องยืนบ่อ
เอา
ช่วยหน่อยยืนบ่อ
ได้ผมมาแล้วผมละ
วอเซเลเทีย
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยวิ่งมายกเป้าไอ้นรก
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้สวย
ทุบมาทุบมา
ไปเอาแก้วสามไม่แตกก่อนไปเอาแก้วสามไม่แตกโอเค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  เราดักกลางสะพาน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 
โอ้โหมีคนมาช่วยกูเลยเก็บแม่
เล่นกับเขาได้เล่นกับเขาได้เล่นกับเขาได้อย่าไปให้มานาเขาก็พอ
ให้มาหน้าเหรอได้
อย่าให้แก้วแรกแตกนะอย่าให้แก้วแรกแตกนะ
ให้มานาเฉย
ไอ้บัวมึงทำอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยมันบอกเราหรือบอกเขาน่ะ
โอ้ตาย
ไอ้ตอนเบ็ดตัวเหี้ยนี่แรงจังวะ
เฮ้ยโดนเฉยเลย
ไว้ทุบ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 บ่อแล้วทุบบ่อ นวดบ่อที นวดบ่อทีคนหนึ่ง พี่โบ๊ท
บอกได้เดี๋ยวกูจัดให้
วิ
ดูไว้ดูไว้ มาแล้ว
เกิดแล้วทุบไว้
โอ้ยเหี้ย
ดูอยู่กับเราหมดดูอยู่กับเราหมดดูอยู่กับเราหมดเล่นได้เล่นได้
โอ้โดนยกกลางสะพานพี่ แต่ว่าเนี่ยพี่ด้วย
เย้เย้โคตรเลย
ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเดี๋ยวดูให้
แก้วแตกหมดยัง
แก้วแตกหมดแล้วแก้วแตกหมดแล้วแก้วแตกหมดแล้ว ไปดักต้องหาตัวไปดักสะพานไว้ตีไปดักสะพานไปตีดักสะพานเดี๋ยววิ่งไปยกซ้อนเดี๋ยววิ่งไปยกซ้อน ถ้ามันหลุดมาบอกเดี๋ยววิ่งไปยกซ้อนให้
ทุบอีกทีนึงสวย
อุ้ยโอ้โห เลื่อยมาจากไหนไม่รู้เดี๋ยวกูล่วง กูล่วง กูล่วงไปแล้ว ทุกคน
อาอีมันจะโดนไวรัสตบ
โดนก็โดน
เอาดูดมาดูดมาดูดมา เอาดูดเอาดูดเอาดูดมาสลับคนนึงเอาดูดมาสลับคนนึงเอาดูดมาคนนึงเอาดูดมา
โอ้ย
ไม่ดูดเหรอวะไอ้เหี้ยเย็บปากหัว
ของ
เฮ้ยพี่โบชุบพี่บ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่โอยกย่อยกบ่อได้ปะ
ให้ดูดไอหายว่ะไวรัสขโมยดูดไอว่ะ
อาอีล
เฮ้ยพี่โบโดนตี
เฮ้ยโคโลเซอร์ทำไมมาอยู่อาอี
โปรดิวเซอร์ย้ายแล้วเจมบีแตก
โอ้ยหล่นแน่ดูดหล่นแน่โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยหล่นดูดหล่นดูดหล่นบอลนู้นดูดหล่นบอลนู้นดูดหล่นบอลนู้นสวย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 เก็บดูดกลับเก็บดูดกลับ
ไอเหลือดูดอันเดียว
เก็บดูดกลับสวยสวยสวยบอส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 กลับมาบอส
โอ้โหดาบยกสาม
เอากลับมากลับมาบอสเอากลับมาบอสเอากลับมา
ถูไว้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 
เฮ้ยไฟอยู่ไหนอะ
บอสเอากลับมาบอสบอสเอากลับมา นี่มาเปลี่ยนกันอีตรงนี้ เอาโอเคกูตกใจเลยคิดว่าจิมมี่แย่ง
ไม่ตึงว่ะ ผมเอ้ยเปรี้ยวผมบอกนะผมไปดูมา
ไปเอาออกได้เลย
โอ้โห
ไฟอยู่ตรงไหนไฟอะ
อยู่ผมอ่ะ
บอกว่าไอเหลือ15คน
เฮ้ยพี่
ยกสวย ข้างในมันมีมานาเล่นนะเลื่อยมาเลื่อยมีมานาเลื่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งกลับแล้ว วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
เฮ้ยมันเล่นไฟคุณหลบพี่เอง
ตานตานตานดักหน้าสะพานหน่อยตานดักหน้าสะพานหน่อยตานดักหน้าสะพานดักหน้าสะพานไว้ดักหน้าสะพานไว้เดี๋ยววิ่งยกซ้อนเอง ยกทิ้งยกทิ้งได้ยกทิ้งเลย
ช่วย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 ดี
เอา ได้แล้วอ่ะ
อีอีอี ตายบอกว่า
โอ้โหยัดเข้วิ่งมาใต้ตัว ลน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 ดูลนดูลนดูลน ดูลนอยู่กลางสะพาน ตีตีคุมให้หน่อยตีเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดโอเคสวย แม่งเอ้ยกูวิ่งมาแตะตัว เอามึงก็แตกได้โบ๊ทมึงก็จะแตกได้โบ๊ท
ไอ้สัส กดปักแซบเลยขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
ขอทำไมกูไม่ให้
โอ้โหโดดอีตาย
เขาหลอนแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ เว้ยโดนอีกแล้ว กูท่อ กูท่อจริงเลย
โอ้
เว้ย
เอ๊ะหวดได้หน่อย
จับหลังเลยอ่ะ
สวยหนูเอ๊ะสวย
หายไปในโบส
เฮ้ยเฮ้ยดาบยกดูดบนดาบยกดูดบนเฮ้ยดาบเยกดูดบน
เอาไอ้สัตว์ เราชุบ
โอ้ยโดน
เยียบไม่ลุกเลย
ดีไม่ไหว
ยกมาแล้วยกมาแล้ว
เอ้า
อ้างกูมั่งมา
ยก หมด
ทุกมาก อะไร
เก็บตัวไปคนหนึ่งเก็บตัวไปคนหนึ่งโอเค
เฮ้ยมาไงวะ
มาไงเนี่ย
อะไร
มีเกิด
มันมาจากไหนเนี่ย
เออมันมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะ
โอ้โห
เหี้ยเหรอวะ
เฮ้ย บ่อเรา
ก็โดนยก
ดาบยกไวรัสที่มันเยอะจัดเลยว่ะ
สัตว์เฮ้ยทุบหน้าสะพานหน้าสะพาน
ไวรัสนวดหรือว่าไวรัสเขาไม่ได้
กลับก่อนไอ้สัตว์จะตาย
ไวรัสนวดอยู่
นวดเลยเขาไม่ได้เอาดี
ไอเทมไปอยู่ไวรัสหมดแล้ว
เราไม่ได้
พี่ใหม่นี่หว่า
ส่งโหลดแล้ว
แต่จะแพ้แล้วล่ะ
หลังสะพานสิ
ป้องเปิดคนป้องเปิดคน
เข้าเสากูดิ แตกสองปับ ยี่สิ
ทุบให้ได้ทุบให้ได้บอส ปักหัวเอ้ยใครยกอ่ะเดี๋ยวมานี่ดี
ยกดูด โอ้ยดูดหล่นดูดหล่นไก่ยิงดูดหล่นเห็นดูดไหมเห็นดูดไหมดูดหล่นแล้วดูดหล่นไปแล้ว โอ้โห
ไม่ดาบยกไวรัสมันเยอะจัดเลยว่ะ
ใช่ดาบยกไวรัสเยอะ
ไอ้เหี้ยอีก็ไม่กล้าอีกูโดนเสาไอ้สัตว์
นั่นไหนก็พอดีให้ตัดสินที่2กับที่3ว่าที่2กับไอ้ที่3กับที่4กัน อยากดูว่ามีใครอัดคลิปป่ะ
เฮ้ย ดูอยู่หลังก้าวแรก
กำลังไปเอากำลังไปเอา
ป้อมไว้ป้อมไวรัสเปิดเว้ย
ไม่เห็นมีดูดเลยป่ะ
วิ่งมีแก้วใหญ่แล้วเสาใหญ่แล้ว
แล้วคุณท็อปทำไง
เต้นเสาแม่งไม่กล้าไอ้เหี้ยเสาแตก
ขนมไปแล้วนะ
เกียได้ตามไป
ไป
วิ่งตาย โอ้ยเหี้ยโดนเสา เกือบแตก โอ้ย
หลังด้วยนะ
โอ้ยกูเอาทุบกลับมาแล้วกูเอาทุบกลับ
ไก่คิงเอาดูกลับมาแล้ว
กูเอาทุบกลับมากูเอาทุบกลับเอาเคแดกบินแล้วเคแดกลาก่อนเคแดก
เอากระเด็นโห จบแล้วไวรัสชนะ
ไวรัสชนะ5-0
ใช่
5-0เลย
ชนะอะไร
ตกแล้ว
เคลียร์บอลตัวนึงบอลมันยังเยอะเลย
ไปเคลียร์บอลหน่อยเคลียร์บอลหน่อย
เฮ้ยบอลมันโคตรเยอะเลย
ที่เก็บทุบเลยแล้ว
สวยพี่โอ้โคตรสวยเลย
โอ้โห
ทุบบอลหมดทุบบอลหมดทุบบอลหมด
เขาดูเขาเล่นดูเขาเล่นดู เขาเล่นดูด
โอ้ยโอ้โหดาบยกเขาเหรอกูคิดว่าดาบยกเราโอ้โหเรียบร้อยดูดหล่นกูคิดว่าดาบยกเราโอ้โหเรียบร้อยแตกกูแตก
ช่วยผมดีช่วย
กูแตก
โลกปิดเก
กำลังอ่ะ ใครมาเอาดูดทีนึง เกสมานึง
เฮ้ยเอายามาถือบ่อหน่อยดิมาช่วยกันเอายามาถือบ่อใครบ้างๆอ่ะ เอา เรียบร้อย
เอ้าใครจบ